ปัจจุบัน 12 ปันนากลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบสำหรับชาวจีน วิกฤตการณ์และอาชญากรรมที่เกิดขึ้นกับชาวจีนในไทย พม่า กัมพูชา ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การลักพาตัว การกราดยิง ล้วนส่งผลให้นักท่องเที่ยวชาวจีนส่วนใหญ่เบนเข็มจากการเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ย้ายมาสู่ 12 ปันนา จากสถิติของสำนักงานวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 12 ปันนา พบว่ามีผู้มาเที่ยว 12 ปันนา 2.7175 ล้านคนในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2023 โดยเพิ่มขึ้นถึง 554.51% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เนื่องจาก 12 ปันนา มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แตกต่างจากมณฑลอื่นๆในจีน ทั้งสวนพฤกษศาสตร์เขตร้อน วัดวาอาราม ทั้งแบบไทย พม่า ลาว การขี่ช้าง และรวมถึงเทศกาลสาดน้ำอย่างสงกรานต์ที่นี่เช่นกัน ถึงกับมีการกล่าวในโซเชียลของจีนว่ามา 12 ปันนาสนุกเหมือนไปประเทศไทย แต่ปลอดภัยกว่า